สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้ผมมหาแหม่งครับ ผมพามาดูแปลงข้าว แปดเก้าไก่ทองคำนะครับผมที่ พาอัปเดตแปลงไปนะครับผมก็ที่หว่านวันที่สิบนะฮะวันนี้ก็ เข้าสู่วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วนะครับผม ซึ่ง ตอนนั้นก็ใส่ปุ๋ยนะครับผมใส่ปุ๋ยตอนอายุ เอ่อสิบห้าวัน แล้วก็ฉีดพวก หนอนกอแมลงต่างๆนะครับผมในช่วงอายุ สิบแปดวันนะครับผมก็ผ่านมาแล้วนะครับผมซึ่งผ่านมาแล้วตอนนี้ข้าวนะฮะก็ ยืนต้นสวยมากนะครับผมยืนต้นสวยมากนะฮะก็วันนั้นมันเป็นเป็นการใส่ปุ๋ยยูเรียเนาะนะครับผมก็จะเห็นว่า ใบข้าวมันจะเขียวแล้วก็อ่อนโค้งอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือการลักษณะการใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับผมมันก็จะอ่อนโค้งแต่ถ้าเป็นอย่างสูตรสามสิบศูนย์ศูนย์มันก็จะโค้งแต่ไม่หนักขนาดนี้นะครับผมอันนี้คือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์มันก็จะอ่อนโค้งแล้วก็ ใบข้อดีของมันคือใบมันจะใหญ่โตเร็วนะครับผมแต่ข้อเสียของมันคือมันจะ เป็นที่น่าดึงดูดสำหรับพวกแมลงต่างๆนะครับผมเนาะก็ อย่างที่บอกไปนะครับผมถ้าใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับผมควรที่จะมีการฉีดสารป้องกันกำจัดแมลงโดยทันทีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อต่างๆหรือเอาเอาง่ายๆคือการพวกหนอนกอหนอนม้วนใบเข้าทำลายนะครับผมนั่นแหละก็คือเราต้องฉีดไว้และที่สำคัญถัดเวลาถัดมาถ้าอากาศไม่แห้งนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยลมแรงดีหน่อยไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดอากาศปิดสภาพอากาศมีฝนเรื่อยๆนะครับผมมันมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเชื้อรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นใบจุดใบขีด ใบด่างต่างๆนะครับผมค่อนข้างที่เข้าทำลายได้บ่อยและยิ่งที่สำคัญนะครับผมถ้าเกิดใครกลัวไวรัสนะครับกลัวไวรัสหรือกลัวแบคทีเรียนะครับที่ต้องจัดการเลยคือพวก พวกแมลงหวี่หรือแมลงตัวบินต่างๆนะครับผมพวกแมงสิงแมงบัวอะไรต่างๆเราต้องจัดการตัวนั้นนะครับผมเราต้องจัดการแมลงเพื่อที่จะไม่ให้เกิดพวกไวรัสแบคทีเรียนะครับเพราะว่าพวกนั้นนะครับเป็น สาเหตุของเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียค่อนข้างเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับผมนะฮะที่เหลือก็จะเป็นแค่พวกเรื่องลมเรื่องอะไรซึ่งซึ่งเกิดได้น้อยกว่านะครับผมเนาะแค่จัดการพวกเพลี้ยพวกแมลงที่มาเป็นปากดูดปากกัดต่างๆได้เราก็จะลดปัญหาความเสี่ยงของพวกเชื้อราเอ่อแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสได้ค่อนข้าง เป็นอันดับต้นๆเลยเหมือนกันนะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับผมมาอัปเดตให้ดูนะครับผมเนาะอยากให้ดูรากดูโคนนะครับผมคือพอใส่ปุ๋ยเสร็จนะครับใส่ปุ๋ยเสร็จก็ <clears throat> เราปล่อยน้ำเลย คือจริงๆไม่ได้เรียกปล่อยน้ำครับปล่อยปล่อยให้เป็นสภาพธรรมชาติเดี๋ยวน้ำมันก็จะแห้งไปเองแล้วก็จะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะให้ข้าวมันเดินรากเดินกอนะครับผมจริงพอนี่ก็ไม่ไม่ต้องจัดการเรื่องน้ำเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ปล่อยปล่อยให้น้ำมันหมดไปเลย เดี๋ยวให้รากมันเดินนะครับผมให้รากมันเดินปล่อยจนดินดินหน้าดินแห้งนะครับ ปล่อยจนหน้าดินแห้งแล้วก็มาดูสภาพถ้าเกิดว่า สภาพของต้นนี้แกร่งพอแล้วนะครับผมตอนนี้มันสังเกตไหมครับว่ามันมันอ่อนมากมันนิ่มมากครับเนี่ยมันนิ่มมาก ลำต้นจะนิ่มมากเราจะปล่อยจนกว่าให้ลำต้นพวกนี้นะครับผมมันแข็งมันแกร่งนะครับผมเพื่อที่จะลดปัญหาการล้มเอ็นนะครับผมให้ดินแห้งเลยให้หน้าดินเป็น แตกและแหงเลยก็ว่าได้นะครับผมเนาะแล้วแล้วเราจะเห็นพวกรากพวกนี้เดินเต็มมากนะครับผมเนี่ยเห็นสังเกตตอนนี้ก็รากก็เดินเต็ม นะครับผมเริ่มเดินเริ่มฟูขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเราไม่ปล่อยถ้าเรามันมีน้ำตลอดนะครับข้าวพวกนี้มันจะยืดครับยืด ยืดแล้วมันพวกลำต้นมันจะไม่อ้วนอย่างนี้นะครับผมมันจะเรียวซึ่งมันมีปัญหาล้มตามมานะครับผมเนาะแต่แต่ตัวนี้จะปล่อยนะครับผมปล่อยให้แห้งแล้วก็ให้มันแกร่งนะครับผมซึ่งพอมันโตขึ้นมานะครับผมเราจะได้ข้าวที่แกร่งนะครับผมความสูงนี่สวยแล้วใช้ได้แล้วนะครับผมนี่เกือบห้าสิบเซนแล้วนะครับผมจะไม่ถอนนะครับวันนี้เพราะว่าถ้าถอนปุ๊บแล้วเอาไปดำมันมันจะชะงักการเจริญเติบโตนะครับผมแล้วมันจะออกรวงช้ากว่าเพื่อนหน่อยซึ่งซึ่งข้อเสียตัวนี้คือมันเป็นข้าวเบาเนาะนะครับพอข้าวเบาปุ๊บถ้าออกช้ากว่าเพื่อนสัก สามสี่ วันนะครับมันก็จะเขียวนะครับผมอันนี้ผมจะไม่ถอนรากให้ดูนะครับผมแต่เดี๋ยว พอมันแตกและแหงเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีกทีแล้วกันว่ารากนะครับผมมันเดินถึงไหนนะครับผมเนาะทีนี้นะครับผมข้อสังเกตสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับผมเห็นไหมว่าทั้งหลังจากที่ฉีดตัวแมลงศัตรูไปนะครับผมหลังจากที่ฉีดตัวแมลงศัตรูไป เอ่อได้ ตั้งแต่วันที่สิบห้าวันนี้ยี่สิบวันนี้เอ่อเข้าวันที่ยี่สิบสองก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ อ่าไม่ใช่สิบห้าสิฉีดได้ประมาณห้าวันแล้วนะครับฉีดได้ประมาณห้าวันแล้วไอ้วันที่สิบห้าเป็นวันใส่ปุ๋ยเนาะฉีดได้ประมาณห้าวันฉีดทั้งพวกแมลงศัตรูตัวน็อกแมลงต่างๆแล้วก็หนอนกอหนอนม้วนใส่เข้าไปพร้อมกันเลยนะครับผมทีนี้มาดูครับว่า ผลที่ได้นะครับ วันนี้เข้าวันที่ห้าหลังจากฉีดแล้วนะครับนี่ครับผม จะเห็นแม่ผีเสื้อ ของหนอนม้วนใบ เริ่มมาอีกแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นแวบๆไหมครับขาวๆ ไอ้แวบๆเนี่ยคือผีเสื้อของหนอนม้วนใบนะครับผม นะฮะเนี่ยมันมาอีกแล้วครับมันมาอีกแล้ว ซึ่ง สามสี่ วันหลังจากเราฉีด กลุ่มยาน็อกนะครับผมเนาะ น็อกแมลงต่างๆเนี่ยมันเป็นสารที่ว่าเอ่อเขาเรียกมันมันมันเสื่อมสภาพไวเนาะฮะถ้าเกิดหลังจากฉีดไปปุ๊บเนี่ยคือถ้าอยู่ในวันสองวันที่ฉีดเนี่ยน็อกตายหมดเลยมันอาจจะตายหมดทุกตัวเลยนะครับแต่ว่าพวกนี้มันจะมาใหม่ครับเนื่องจากว่าพวกสารเหล่านี้มันมันไม่มีผลแบบดึงระยะยาวๆเหมือนพวกสารดูดซึมแต่ถ้าเกิดว่าอย่างพวกตัวหนอนนะครับผมสารที่เราเราใส่ป้องกันหนอนเนี่ยยังอยู่นะครับผมตัวเนี้ยยังมียังออกฤทธิ์ได้อยู่นะครับผมเจ็ดวันสิบวันนี้ยังออกฤทธิ์ได้อยู่ซึ่งถ้าเกิดว่าแม่ผีเสื้อตัวนี้ไข่อีกรอบนึงนะครับผม แม่ถ้าสมมติแม่ผีเสื้อตัวนี้ไข่อีกรอบนึงแล้วมีการ ฟักแล้วก็เข้าทำลายนะครับผมมันก็จะยังโดนสารที่เราฉีดค้างไว้นะครับผมแล้วก็ตายนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมในระยะ สิบถึงสิบห้า วันเนี่ยเราควรมีการเช็คแล้วก็มีการฉีดอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมเอาจริงๆก็คือสิบห้าวันนั่นแหละเรามีการเราควรฉีดอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อป้องกันการเข้าทำลายรอบสองนะฮะรอบแรกเนี่ยตอนนี้ถึงมาไข่นะครับผมห้าวันเจ็ดวันเนี่ยถึงมาไข่ยาที่เราฉีดไว้มันก็ยังคุมได้อยู่นะครับผมก็ยังครอบคลุมได้อยู่แต่ถ้าเกิดเกินเกินเจ็ดวันเกินสิบวันหรือสิบห้าวันขึ้นไปแล้วนะครับผมพวกนั้นเริ่มสารเริ่มจะเสื่อมลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะหมดฤทธิ์ไปซึ่งมันก็จะส่งผลนะฮะถ้าเกิดว่ามันมีการเข้าทำลายอีกนะครับถ้ามีการเข้าทำลายอีกมันก็จะ มันก็จะทำให้เกิดความเสียหายนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับว่ามีหนอนม้วนใบนะครับผมมีหนอนม้วนใบนะครับผมแล้วก็นี่แม่ผีเสื้อหนอนม้วนใบซึ่งมันก็มีการเข้าทำลายเป็นปกตินะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าเราฉีดสารไว้แล้วนะครับผมถ้าเป็นสารดูดซึมเนาะถ้าเกิดว่าเราฉีดสารป้องกันกำจัดโลเอ่อหนอนกอและหนอนม้วนใบและเป็นสารดูดซึมนะครับผมสักอายุอายุประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ วันเรามาเช็คแปลงรอบหนึ่งแล้วก็เราควรมีการฉีดพ่น เพื่อป้องกันกำจัดอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อป้องกันระยะตั้งแต่สิบห้าวันยาวไปอีกนะครับผมมันก็จะได้รอบยาพอดีนะครับเพราะว่าสารส่วนใหญ่นะครับผมจะได้อยู่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันนะครับผมแต่ถ้าเป็นสารดูดซึมที่มีคุณภาพดีๆหน่อยเขาเคลมมันอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดวันตัวนั้นคืออายุเคลมนะครับผมแต่ว่าอายุป้องกันจริงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมถ้าเกิดว่าฟ้าฝนมันตกนะฮะมันก็จะเคลมไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับผมมันก็จะอายุประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก วันนี่แหละครับผมเข้าทำลายอีกนะครับเนาะโดยเฉพาะเนี่ยครับผมเราบวกไปเลยนะครับผมสารที่มันมีอ่าฤทธิ์น็อกนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไซเปอร์ก็ดีนะครับผมเนาะ มันฉีดไปแล้วมันสามารถน็อกแล้วตายเลยนะครับผมอันนี้เราควรบวกเข้าไปด้วยนะครับผมเราควรบวกเข้าไปด้วยเพื่อที่จะจัดการนะครับผมตัดตอนตั้งแต่ช่วงแรกไม่ให้เกิดการวางไข่นะครับผมเนาะก็วันนี้ผมเอาประเด็นเรื่องราวนะครับผมเนาะมาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังก็แล้วกันนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาในแปลงนะครับผมเราควรป้องกันยังไงเนาะนะครับผมในเรื่องของเชื้อราก็อย่าอย่าทิ้งนะครับผมเนาะต้องมีการใส่ไปด้วยเรื่อยๆนะครับผมมีการใส่ไปด้วยเรื่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับผมเนาะถ้าเกิดว่าได้รอบฉีดแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปรอแบบว่าเดี๋ยวแยกฉีดนะครับผมไม่ต้องครับ พวกนี้สามารถ บวกกันได้นะครับผมเนาะก็เอาบวกกันเข้าไปเลยนะครับผมเนาะก็วันนี้เอามาอัปเดตประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมเนาะใครที่เหมือนเดิมครับมีปัญหาเรื่องราวที่เกี่ยวกับท้องไร่ท้องนานะครับผมมาพูดมาคุยแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมเองมหาแหม่งก็พร้อมที่จะให้การแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับผมเนาะใครมีปัญหาตรงไหนก็หรือส่งภาพส่งรูปถ่ายนะครับผมเนาะเข้ามาคุยกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เอส บี เอ็ม สองหก นะครับผมเนาะเพื่อที่จะสอบถามรายละเอียด ของการป้องกันกำจัดต่อไปนะครับผมเนาะก็วันนี้ผมเองมหาแหม่งก็ต้องขอลา กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาไว้ก่อนเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมเนาะวันหน้ามีเรื่องราวดีๆยังไงจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ